เจริญพร คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบเนาะวันนี้พระอาจารย์ก็จะมา บรรยายธรรม มงคลสูตรสามสิบแปดประการเนาะวรรคที่หกเนาะเอาไว้ให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเรา เป็นแนวทาง ใช้ปรับใช้ในชีวิต ประจำวันของตัวเองให้มันบรรลุวัตถุประสงค์เนาะบุญคุณงามความดีเนาะ ไว้เป็นแนวทางในการ ครองชีพก็ว่าได้เนาะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิม กล่าวพญาภาษาอีสานพญาเกี่ยวกับพุทธศาสนาเหมือนเดิมเนาะเป็นภาษาอีสาน ให้คณะศรัทธาญาติธรรมตั้งใจฟังนะ แสงสุรีเบิกฟ้าสกุลหน้าออกบินเซินแสงพระธรรมโบกเอิญให้มาพี่บอนสบาย บ่บุญไหว้เครื่องของหากมีแต่ความสุข บ่ได้มีความทุกข์ให้คุณหมองกระใจเจ้า ให้ฟ้าวเด้อซุ่มเจ้าฟ้าวมาหาพระธรรมก่อน สังขารขอนฟังแล้วให้หาหม่องบอนมันดี ยาสิมั่วลบลีในแจอันมืดมน ยาสิมั่วมุดมนในธรรมแห่งอบาย กายกายาชราเท่าให้คิดเอาอีหยังแมน พระสัมมาเพิ่นบอกแล้วบันไดแก้วสู่สวรรค์ ยาสิปิดกีดกั้นประตูสู่ความสุข บาดหามีความทุกข์สิจมหาดอกแนวคำ องค์พระธรรมอยู่ทางพี่ให้มาที่หิบเฝ้าฟัง พระธรรมยังคอยถ่าให้มาโลดคูสุคน หวังให้คนยางยายให้ถือปองข้องธรรม จังได้นำคำสอนพ่อพุทโธเพิ่นมาเว้า จังได้เอาธรรมตั้งมาบรรยายให้หูเรื่อง หาได้เฮืองส่องแจ้งเป็นไฟให้ส่องทาง อย่าให้ศาสนามาห่างพังมุนบ่ยืนยาว ให้เจ้าเอาความดีมาซอยสู้ให้คงไว้ใจให้มีธรรมตั้งอย่างธรรมะพระองค์กล่าว ให้จำเด้อสาวบ่าวเฮายังเป็นหนุ่มน้อยให้คงมั่นต่อพระธรรมแน่เถิน นี่ก็เป็นพญาสุภาษิต ภาษาอีสานเนาะเกี่ยวกับพุทธศาสนาของเราเนาะ ให้เฝ้าเข้ามา ฟังธรรมะแน่ ผมแม่นว่าเจ้าของเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่บ่เข้าวัดฟังธรรม ถ้าผู้สาวผู้บ่าวบ่เข้าวัดฟังธรรมต่อไปมันก็สิห่างไกลออกไปเรื่อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮายังมีลมหายใจอยู่บ่ว่าสิอายุน้อยอายุหลายกับพยายามขวนขวายเอา ในการ เข้าวัดฟังธรรมเพื่อมีแนวทาง ปรับใส่ในชีวิตเจ้าของให้มันดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะ มงคลสูตรสามสิบแปดประการนะวรรคที่หกพระอาจารย์ก็สิเป็นบรรยายภาษาอีสานคือเก่าเพิ่นบอกว่า อารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังครมุตตมัง ความงดเว้นจากบาปหนึ่ง ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเนาะอันนี้เพิ่นก็บอกไว้นะการงดเว้นจากปาณาติบาต แล้วก็ข้อที่ห้า บ่ให้ดื่มสุราเว้นจากการดื่มน้ำเมาสำรวมก็ว่าได้ แล้วก็ ความบ่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ในธรรมทั้งหลายก็คือในธรรมทั้งหลายหั่นล่ะเมิดเลย การยืนการเดินการนอนการนั่ง อาการสามสิบสองธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสองผัสสะทั้งหลายที่เราได้เห็นได้ยินได้กินได้ลิ้มรสได้สัมผัสทั้งหลาย กามคุณทั้งห้า สำรวมระวัง สำรวมระวังอยู่ที่กายเฮานี่แหละอยู่ที่วาจาเฮานี่แหละอยู่ที่ใจเฮานี่แหละบ่ต้องไปสำรวมอยู่หม่องอื่นนะ การงดเว้นจากบาป เฮาสิงดเว้นจังได๋พระอาจารย์การงดเว้นจากตัวของเฮานี่แหละเป็นอันดับแรก ถ้าเฮาบ่ทำมื้อนี้ ไผสิทำให้เฮา เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิตายมื้อใด นั่งเว้าบรรยายธรรมอยู่นี่ บ่รู้ว่ามื้ออื่นสิเห็นหน้ากันบ่ มื้อนี้ เฮาสิยังอยู่ครบบ่ ที่ฟังธรรมหรือว่าคนในบ้านเฮานี่แหละ <coughs> เฮานั่งอยู่เรือน มื้อนี้มื้ออื่นเช้ามาตื่นมานี่คนในบ้านเฮาสิยังครบคือเก่าบ่ เพราะว่าชีวิต มันสิตาย ถึงเวลามันก็ไปแล้ว ห้ามบ่ได้ ยื้อจั่งใดก็บ่ได้ ถึงเวลาฮอดของมันมันก็ไปเองของมันเฮาสิรู้แต่มื้อเฮาเกิด แต่มื้อเฮาตายเฮาบ่รู้เลย บางทีนั่งเว้าแวะๆอยู่ลมไปตายซ้ำพ่อใหญ่พระอาจารย์ไปเบิ่งลูกชายเตะฟุตบอลกลับมายังบ่ฮอดเรือนเลยแว่เซาเมื่อย ตายซ้ำพ่อใหญ่พระอาจารย์ คนเฮา ถึงเวลามันก็ไป ถึงเวลามันก็มาฮอดยามออกมันก็ออก ฮอดยามตายมันก็ไปคือกัน ไปตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามธรรมชาติกฎของไตรลักษณ์กฎของธรรมชาติมันเป็นจั่งซั้นล่ะ แต่ละหมู่เฮาคันเกิดมาแล้ว มีชีวิตอยู่นี่พยการขนขวาย เอาใน บุญกิริยาวัตถุสาม พระอาจารย์ก็อยู่นี่แหละการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมนะเพราะว่าพระอาจารย์ เหตุงานวิจัยเกี่ยวอย่างเดียวคือเกี่ยวกับคุณธรรมศีลธรรมเกี่ยวกับบุญกิริยาวัตถุสามเพราะว่าพระอาจารย์ อยากให้เฮา เป็นคนดีเห็นละ เฮาลองคิดเบิ่งดีๆพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้เฮาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรม บ่ว่าสิเว้าไปทางไหน เพิ่นก็สิเกี่ยวอยู่นำเฮานี่ล่ะธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสอง สำรวมกายสำรวมวาจา สำรวมใจศีลก็คือการสำรวมกาย ตั้งแต่หัวจดเท้าแต่เท้าจดหัวของเฮา สำรวมกายกับวาจา คุณธรรมก็คือการระลึกนึกแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่มันเป็นโทษก็ตัดทิ่ม บ่เอาเฮ็ด คิดได้คิดบวกคิดลบได้แต่ว่าก็บ่กระทำในสิ่งที่มันบ่ถูกต้องนั่นล่ะ อยู่นำเฮา บ่ได้อยู่นำผู้อื่น ธรรมะนี่อยู่นำเฮา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮา ผู้อื่นสิมาสั่งเฮาทำ ถ้าเฮาบ่เต็มใจที่สิทำเฮาก็บ่ทำคือเก่า เพราะว่าคนเฮา มีความคิดเป็นของตัวเองทั้งนั้น คนสิปึก อ่านหนังสือบ่ได้เพราะหยังเพราะว่าเขาบ่ได้เรียนเขาบ่ได้เรียนเขาบ่เก่งในอักขระ เขาบ่เก่งแต่ว่าเขามีสติปัญญาคือกัน นั่งอยู่ซื่อๆนี่สติปัญญาเฮาไปไสจักบ่ มันวนไปเลย รอบรู้อยู่ซั่นล่ะ รอบรู้ได้ไสล่ะบ่รู้ล่ะบางคนก็คิดไปฮอดต่างประเทศพุ่นบางคนก็คิดฮอดผู้สาวปัญญาตัวนั้นล่ะที่มันแทงทะลุปูโป่ง พาเฮาไปทั่วทีป ถ้าปัญญาพาเฮาไปทั้งคุณงามความดีก็แสดงว่าปัญญาที่เป็นสีขาวเป็นโลกุตตรธรรมนะปัญญาที่ดีแต่ว่าถ้าเฮาไป ไปทำในสิ่งที่บ่ถูกต้องบ่ควรเอิ้นว่าแบบโลกิยะ ไปในทางที่บ่ถูกต้องบ่ควรมันมีสองอย่าง มีสีดำ กับมีสีขาวคู่กัน มีพระอาทิตย์กับมีพระจันทร์มีกลางวันกับมีกลางคืนทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่กัน เบิ่งคักๆมีแขนซ้ายแขนขวา เฮาสิเลือกทำสิ่งใดนะ เงา บาปบุญคือกันมันสิติดตามเฮาไปซั่นล่ะถ้าเฮาทำดี บุญนั่นก็สิติดตามเฮาไปตลอด ถ้าเฮาทำสิ่งบ่ดี บาปมันก็สิติดตามเฮาไปตลอด ชั่วลูกชั่วหลานเขาเว้าเขาได้เศร้าอยู่ ถ้าเฮาเป็นคนดีเขาก็เว้าไปฮอด สอนลูกสอนหลาน ถ้าเฮาเป็นคนบ่ดี เขาก็สิเว้าพื้นเฮาไปตลอดจนชั่วลูกชั่วหลานแต่สมัย พ่อใหญ่บักอันนั้นเพิ่นสิว่าเด้ เป็นคนบ่ดี หาตีหาขาเป็นนักเลงปล้นจี้ ลักงัวลักควาย ปล้นฆ่าเอาของเขาก็สิเว้ามาเรื่อยๆเป็นแนวเป็นน้ำแนวเขาสิว่า ถ้าพ่อแม่เฮา ทำคุณงามความดีไว้ เขาก็สิเว้าโอ้พ่อเราเป็นคนดีแต่สมัยพูนสมัยนี้ ลูกหลานออกมาก็เป็นคนดีคือเก่าเนาะ เป็นน้ำแนวตัวเพิ่นก็สิว่าเฮาสังเกตเบิ่งดี เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาระลึกได้แล้วก็อันใดที่มันเป็นบาปก็งดเว้นซะงดเว้นในการทำบาปเพิ่นว่า งดจากการทำบาปหนึ่ง สำรวมในการดื่มน้ำเมา คำว่าสำรวมนี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าบ่ให้กินเด้ กินได้ดื่มได้แต่ให้ฮู้จักประมาณในการบริโภคเพิ่นว่า ฮู้จักไปได้พระอาจารย์ กินได้อยู่กินพอกินข้าวแซ่บนอนหลับกินพอเว้ากันหัวม่วนนี่แหมอ่าพอมันมีความสุขแล้วก็เลิกบ่แม่นกินจนฟิวขาดแล้วไปสร้างความเดือดร้อนก่อหนี้ยืมสินจังซี่นะ หากู้มากิน ขายมากินสิบ่เอาอันนั้นว่าบ่ได้สำรวมในการกินเลยเพิ่นว่า บ่ว่าแต่กินเหล้าหรือว่า อ่ากินข้าวคือกัน กินข้าวน้ำโภชนะอาหาร ถ้าเฮาบ่สำรวมในการกิน กินหลายเกินไป เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์แน่นท้อง ฮากออกมาเห็นบ่ บางคนก็ต้องจกคอฮากกินหลายเป็นทุกข์ อาหารบ่ย่อยก็เป็นทุกข์ เผ็ดหลายก็เป็นทุกข์แม่นบ่ อาหารเบิ่งดีๆบ่แม่นว่าแต่เงินทองเงินทองหลายก็เป็นทุกข์ จักสิเอาไว้ไสล่ะ ทุกข์ทุกข์เพราะรวยแล้วก็มี ทุกข์เพราะจนก็ยังมีคือเก่า เพิ่นเลยบอกว่าให้รู้ให้สำรวมในการดื่มน้ำเมาแม่นบ่ดื่ม สำรวมในการดื่มน้ำเมา กินเพราะเป็นยากระไสผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินมื้อละเป๊กกินข้าวแซ่บนอนหลับหน้าแดงห้วนๆอายุมั่นขวัญยืนผู้เฒ่าเก่าเพิ่นบ่ได้กินหลายคือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้กินหมดตึงเด็กๆเด็กน้อย กิน บ่ได้สำรวมในการดื่มการกินเลย เพิ่นว่าอีมัสมิงงับแงบที่บ่ปิดบ่แกบมันเหยคนบ่เคยมันวิ่นที่บ่ กินหลายก็ฮากผู้บ่ ก็ว่ากินหลายก็ฮากผู้อยากบ่ได้กินบ่เพิ่นว่า เฮาก็มาคิดแล้วก็มาพิจารณาเบิ่งว่า อ่ามันสมควรที่สิกินหลายบ่น้ำเมา กินไปแล้วเสียเงินก็มี เป็นภัยเป็นโรคเฮ็ดให้บ่อาย เฮ็ดให้เฮาบ่ฮู้จักอาย ก็เกิดการทะเลาะวิวาทนำมาสู่ความเดือดร้อนนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเลยบอกให้เฮาสำรวมในการดื่มน้ำเมาเพิ่นบอกว่า ความบ่ประมาทในธรรมก็คือกัน มันก็เกี่ยวเนื่องมาด้วยกันเป็นวงกลมเลยธรรมะของพระพุทธองค์ โค้งไปหากันข้อนี้ก็เยื่อนเอื้อเฟื้อไปหาข้อนี้ข้อนี้ก็เอื้อเฟื้อมาหากันคือศีลห้า เอื้อเฟื้อ นำกันถึงห้าข้อ ถ้าผิดข้อใดข้อหนึ่งแล้วมันก็สิโยงไปหากัน ถ้าเฮา ทำดีได้แล้วก็สิโยงไปหากันเมื่อถึงห้าข้อ สมมุติว่าเพิ่นว่า ถ้าเฮาบ่ฆ่าข้อที่หนึ่งศีลห้าเฮางดเว้นจากการฆ่า ฆ่าในที่นี้พระอาจารย์ ที่บอกว่ามนุษย์เด้พระอาจารย์บ่ได้ว่าแนวอื่นพระอาจารย์จะเอาเอาหลักของมันคือคือบ่ให้ฆ่ามนุษย์ ถ้าเฮาบ่ฆ่ามนุษย์แม่นบ่ เฮาบ่ฆ่าลูกเขาบ่ฆ่าผัวเขาบ่ฆ่าเมียเขา เขาก็บ่นำมาฆ่าเฮา ถ้าเฮาบ่ลักลักหยังพระอาจารย์ลักทรัพย์ของมนุษย์นั่นแหละถ้าเฮาบ่ลักเอาของเขา เขาก็บ่มาเอาคืน เฮาก็บ่เกิดความเดือดร้อน ข้อที่สามถ้าเฮาบ่ไปลักเล่นชู้กับเมียผู้อื่น เล่นชู้กับผัวผู้อื่น มันก็บ่เดือดร้อนเพราะว่าเขาสิบ่มาเอาคืนเด้ มันก็สิพ่วงไป หาข้อที่สี่เห็นบ่ขี้ตั๋วอันบ่บ่พูดส่อเสียด บ่พูดคำหยาบ บ่พูดคำเพ้อเจ้อที่บ่เป็นประโยชน์ มันก็สิพ่วงมาหาข้อที่ห้าคือเก่าข้อที่ห้ามันก็พ่วงขึ้นมาหาข้อที่หนึ่งที่สองที่สามคือเก่าถ้ากินเราเมาแล้วก็อยากกินไก่ต้มไก่อยากกินซีนเป็นมาเลย กินแล้วก็อยากมีผู้สาวมาคุยนำ ตัวเอาลูกเขามาล่อลวงลูกเขามาพูดส่อเสียดประพฤติผิดในกามมันเข้าไป มันสิเกี่ยวเนื่องไปกันหมดทั้งห้าข้อเฮาสังเกตเบิ่งดีๆพยายาม พยายามมีสติ ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่าพระอาจารย์เราเคยสอนเราเคยอบรมเราเราเคยบอกเนาะ ศีลห้าข้อถ้าข้อหนึ่งข้อใดผิดแล้วมันสิพยายามมันสิพ่วงไปหากัน เฮาก็พยายามลดละ เลิกออกไป งดเว้น งดเว้นจากการบาปนะบ่ให้ฆ่ากัน ฆ่าแบบใดพระอาจารย์ฆ่ามันมีหลายอย่างฆ่าด้วยวาจาก็มี ฆ่าด้วยใจก็มี ฆ่าด้วยใจเพิ่นว่านี่ก็ ก็คิดในทางที่บ่ถูกต้องล่ะเขาเอิ้นว่าหยังก็ วางแผน <laughs> วางแผนฆ่ากันนะเพิ่นว่า แล้วก็ได้เอากายไปกระทำเห็นบ่มันก็เกี่ยวเนื่องกันไป อันนี้เอากายไปกระทำคิดจากใจแล้วคิดจากคิดดีแล้วไต่ตองอยู่แล้วก็เลยไปฆ่าเขา ได้เอากายนี่เอามือเอาปากเขานี่ไปให้ไปว่าไปด่าไปปล่อย มันก็เลยผิดไปนำกันทั้งสามอย่างทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ถ้าเขาคิดอยู่ แต่ว่าเขาบ่ได้กระทำนะ ยังบ่ได้ผิดหลาย แค่คิด แค่คิดยังบ่ได้ลงมือกระทำถ้าเมื่อใดเฮาลงมือกระทำผิดครบทั้งสามอย่างเลยทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจได้ให้ได้ว่าได้ด่าได้ปล่อย ประมาท ในธรรมทั้งหลายเลย ธรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้นจากเขานี่แหละจากหัวจดเท้าเท้าจดหัวของเขาจากธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสอง อยู่น้ำตัวของเขา ธรรมะอยู่นี่อยู่น้ำเฮา บ่ได้อยู่น้ำผู้อื่น ธรรมะของเฮาอยู่น้ำเฮาของผู้อื่นก็อยู่น้ำผู้อื่นเฮาเบิ่งผู้อื่นแล้วเอามาเปรียบเทียบกับตัวเฮาได้เขาดีทำดีทำคุณงานความดี เฮาก็เอาเป็นแนวทางดำเนินชีวิต ให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ อยู่ในคุณงามความดี เพื่อให้เฮานี่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้ได้นะเพิ่นว่า อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมตอนนี้เฮาบ่ได้บวชในพุทธศาสนา อยู่ครองเรือนเป็นฆราวาสเฮาก็รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดศีลอุโบสถตามกาลตามเวลาขยันหมั่นเพียรในการ ขวนขวาย เอาบุญนะเพิ่นว่า ได้บุญกิริยาวัตถุสาม ขวนขวายในการให้ทานขวนขวายในการรักษาศีลขวนขวายในการเจริญเมตตาภาวนานั่งทบทวน นั่งทบทวนการกระทำของเจ้าของแต่ละมื้อแต่ละวันว่ามื้อนี้เฮาได้ทำอีหยังแน่ที่มันเป็นประโยชน์มื้อนี้เฮาทำหยังแน่ที่มันเป็นโทษแก่เจ้าของ ให้เฮามีเวลากับเจ้าของล่ะให้เฮามีเวลาคิด คิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของเจ้าของให้มันดีขึ้นให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น เพื่อสิให้ลูกให้หลานเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้มันบรรลุวัตถุประสงค์คือพระอาจารย์ว่าเฮาเกิดมาบ่มันเกิดชาติหนึ่งชาติเดียว ห้าร้อยชาติพันชาติ นิทานชาดกห้าร้อยชาติเฮาก็เคยได้เห็นได้ยินได้ฟัง พุทธเจ้าของเฮาเกิดมาห้าร้อยชาติแล้วหมู่เฮาล่ะสิเกิดจากชาติ เพิ่นสร้างมาจังกว่าเพิ่นว่าสีอสงไขยปลายแสนมหากัปเพิ่นว่า พุ่นล่ะเพิ่นค่อยได้เป็นพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญคุณงามความดีมาเฮาคือกันนั่นแหละ เฮาก็ต้องบำเพ็ญคุณงามความดีตามแนวทางที่เพิ่นวางไว้ในพุทธศาสนา มีหนังสือธรรมเฮาก็จับขึ้นมาอ่านแน่พระบรรยายธรรมเฮาก็หยุดฟังจักหน่อยแน่เพื่อเอาไปปรับใช้ ในครอบครัว ในชีวิตของเฮานั่นล่ะในครอบครัวในชุมชนตำบลอำเภอของเฮา ให้มันเกิดความสุขร่วมกัน นะ เนาะ พระอาจารย์ออกมาบรรยายออกมาเว้าอยู่ทุกพระทุกอาทิตย์อาทิตย์ที่เอาลงใน YouTube ก็อยากให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมอยู่ให้เป็นปกติยืนเดินนั่งนอนเป็นปกติบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กันและกันบ่แม่นว่าอยากเด่นอยากดังอีหยังดอก อยากรักษาสืบทอดหลักธรรมคำสอน ย่านหมู่เฮาลืมเพราะว่าซุมื้อนี้ โลกของอ่าโลกโซเชียลหรือว่าสิ่งเร้าอ่าสิ่งเร้าใจมันหลาย คนซุมื้อนี้นุ่งน้อยห่มน้อยเยอะแยะมากมายปล้นจี้ ชิงทรัพย์ฆ่าข่มขืนโอ้หลายเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาขาด ขาดสติ ขาดสัมปชัญญะสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ลืม ลืมหลง ฆ่ากันเล่น ตีกันเล่น ตีซื่อๆก็มี ผู้บ่าวผู้สาวตีกันฆ่ากันนำหน้าเวทีหน้าฮ้านหมอลำ หมู่เฮาลองคิดทบทวนว่าก่อนเฮาสิได้เกิดเป็นคนมานี่ มันลำบากส่ำใดหาเฮาสิใหญ่มาปานนี้มันลำบากส่ำใดพ่อแม่เลี้ยงเฮานี่หมดไก่จักโตแล้วหมดงัวจักโตแล้วหมด ปลาจักโตแล้วหมดหมูจักโตแล้วหมดไข่จักหน่วยแล้วหมดข้าวจักเหล้าแล้ว เพิ่นเลี้ยงเฮามา เฮาก็คือสิบ่ทำคุณงามความดีเลยบ่นะลองมานั่งย้อนคิดเบิ่งเจ้าของว่าเออถ้ามีโอกาสเฮาก็ลองทำนะลองทำความดี เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเจ้าของใหม่เด็กน้อยคือกัน เด็กน้อยผู้บ่าวก็ดีถ้าเฮาได้ยินฟังธรรมะพระอาจารย์อยู่ก็เปลี่ยนแปลง นะกลัวพ่อแม่สิเลี้ยงเฮาใหญ่มาได้เนาะโอ้เพิ่นลำบากหมดข้าวเท่าใดหมดเงินเท่าใด หาลูกสิเป็นบ่าวเป็นสาวเฮาสิไปเล่นไปหัวไปตีไปฆ่ากันย้อนกินเหล้าเมาไม้ ใช้ชีวิตประมาทบางที่ตายซ้ำยังบ่ได้บำเพ็ญประโยชน์อีหยังเลยมาบ่ได้ขวนขวายในบุญอีหยังเลย บ่มีเสบียงอีหยังเลยนั่นล่ะพระอาจารย์ก็เป็นห่วงได้ยินข่าวบางที่ก็ ลูกหลานบ้านนั้นไปเที่ยวหมอลำตีกันฆ่ากันลัดกินลัดฆ่ากันย้ำทางดึกระเบิดดึกขวดใส่กัน พระอาจารย์ก็เคยเป็นมาแล้วล่ะสิ่งเหล่านี้ ก็รู้ว่ามันบ่ดีอยู่ดอกมันเป็นไว้ขนึกคึกขนองเพิ่นว่า แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็ถ้าเฮามีผู้มาอบรมหรือว่ามีผู้มาบอกถ้าเฮามีเวลาฟัง เฮาก็หยุดคิด หยุดคิดจักหน่อยทำคุณงามความดีเพื่อพ่อเพื่อแม่แน่ งดเว้นซะจากการดื่มน้ำเมาหรือว่าสำรวมงดเว้นจากการทำบาปซะ สำรวมในการดื่มน้ำเมาลงไปความประมาทในธรรมทั้งหลายก็บ่ต้องเฮ็ด ไม่บ่ประมาทในธรรมทั้งหลายหั่น อยากให้เฮานี่มีชีวิตอยู่อย่างหน่อยแปดสิบปีเก้าสิบปีหรือร้อยปีพระอาจารย์อยากให้อยู่ อยู่โดนๆขวนขวายเอาได้บุญ เอาได้บุญกิริยาทูสามขวนขวายเอาเป็นเหื้อแก้วเหื้อทองเพื่อที่สิพาเฮากลับสู่ภพภูมิที่ดีบ่แม่นเกิดมาแล้วตายถิ่มซื่อๆเนาะ เพิ่นบอกว่าอารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังครมุตตมัง ความงดเว้นจากบาปหนึ่ง ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่งข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเนาะ สุดท้ายนี่ พระอาจารย์ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านกบของเฮามีอายุมั่นขวัญยืนเนาะมีวรรณะผ่องใสที่สวยงาม มีความสุขกายสำบายใจนะมีพละกำลังที่แข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์เนาะมีสติปัญญาขวนขวายในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาให้มากด้วยเพื่อนพ้องมากด้วยบริวารมากด้วยโภคทรัพย์เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยทุกตนทุกคนเป็นเศรษฐีเกิดชาติใดภพใดให้เกิดในพุทธศาสนา ได้ซอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาจนกว่าเขาจะได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตการข้างหน้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ